สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแยกคำนำหน้า ชื่อและนามสกุลนะคะ ให้อยู่ในคนละคอลัมน์ ในกรณีที่เพื่อนๆนะคะ ได้ชุดข้อมูลมาชุดข้อมูลหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีชื่อนามสกุลหรือว่าคำนำหน้าอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เราอยากได้ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ให้อยู่ในคนละคอลัมน์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ อย่างแรกก็คือเราต้องทำการจัดระเบียบของข้อมูลก่อนนะคะ ในกรณีนี้ก็แอดมินก็ทำการจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คืออ่าระหว่างคำนำหน้าและชื่อนะคะ ก็ให้หนึ่งเคาะนะคะ แบบนี้ และนามสกุลกับชื่อนะคะ ก็ให้ห่างกัน ให้มีช่องหนึ่งช่องว่างนะคะ จะทำแบบนี้ในทุกชื่อนามสกุลนะคะ ข้อดีของการแยกชื่อนามสกุลหรือว่าคำนำหน้าคนละคอลัมน์ด้วยวิธีนี้นะคะ ก็คือจะทำให้เราทำได้ง่ายนะคะ ไม่ต้อง Copy เราไปวางทีละแถวทีละคอลัมน์นะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปทำการแยกคอลัมน์กันเลยค่ะ ในการแยกคอลัมน์นะคะ ก็ให้เราเลือกที่คอลัมน์ที่เราต้องการที่จะแยกนะคะ ให้คลุมทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะไปที่ข้อมูลหรือว่า Data ตรงนี้นะคะ และคลิกที่ Text to Column หรือว่าข้อความเป็นคอลัมน์นะคะ ก็จะมี Pop up ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราเลือกมีการใช้ตัวคั่นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเลือกถัดไปค่ะ เมื่อเลือกถัดไปเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเตรียมข้อมูลนะคะ ก็ให้มีช่องว่างเนาะ ให้เรามาเลือกที่ช่องว่างนะคะ เมื่อเราเลือกช่องว่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแสดงตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างของข้อมูลนะคะ ก็จะแสดงให้เราจะมีในส่วนของคำนำหน้า ชื่อและนามสกุลแยกออกมานะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกถัดไปค่ะสำหรับรูปแบบของคอลัมน์นะคะ ก็ให้เราเลือกเป็นทั่วไปนะคะ ให้ติ๊กตรงทั่วไปหรือ general นะคะ เสร็จแล้วเลือกเสร็จสิ้นค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่แยกคอลัมน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเปลี่ยนหัวเรื่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำนำหน้า ชื่อ และสกุล ทำให้เป็นตัวหนานะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการแยกคำนำหน้า ชื่อและนามสกุลออกจากกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการทำงานวิชาการงานเอกสารอะไรต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ